อ่าปรากฏว่า สอนเสร็จแล้วลืมอัดครับ เดี๋ยวแปลว่า ไม่รู้ว่าลืมอัดตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ผมเริ่มไล่ตั้งแต่ตอนวิธีทำกันแล้วกันนะ ก็ เรา เริ่มต้น วิเคราะห์ไอปริมาณการถ่ายเทความร้อนได้ก่อนนะครับ เอ่อเราไล่สมการมาแล้วนะว่า Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ เอ็ม ซี วี ศูนย์ delta T นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ซี วี ศูนย์ เราไปเปิดตารางนะครับ ที่ ตารางของก๊าซอุดมคตินะครับ มีเทนใช่ไหม ซี วี ศูนย์ ใช่ไหมครับ ก็มีค่า หนึ่งจุดเจ็ดสามหก นะครับ เราก็เอามาแทนนะครับ delta T ก็เป็น T สองลบ T หนึ่ง เราเห็นวงเล็บนี้เราก็รู้แล้วว่ามันติดลบนะครับ ซึ่ง ตอนที่เราไล่เนี่ย เอ่อ Q มันควรจะติดลบอยู่แล้วแหละ เพราะว่าโจทย์มันบอกว่า cool down ใช่ไหมความร้อนต้องออกจากตัวนะครับ มัน Q ต้องออกมาติดลบ พอเรากดเครื่องคิดเลขปุ๊บอ่ะมันก็ออกมาติดลบเท่านี้จริง ๆ นะครับ ก็จะเป็นคำตอบแรกนะครับ เอ่อ แล้วก็ตรงนี้จริงๆ พอเราไล่ไปดูเรื่อง Delta S เนี่ย เราก็ควรจะเดาได้เลยว่า Delta S ของระบบมันควรจะลดลงหรือติดลบนะครับ เพราะว่าเราเคยท่องกันแล้วใช่ไหมว่า อะไรนะ เอ่อ Delta S จะเป็นบวกมีสองสาเหตุใช่ไหมครับ คือ Q เข้าหาตัวหรือไม่ก็เป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้ แต่ว่า เอ่อ Delta S จะลดลงมีสาเหตุเดียวก็คือ Q ต้องออกจากตัวหรือว่า Q ติดลบ ซึ่งกรณีโจทย์เราเนี่ยมันเป็น Q ติดลบใช่ไหม Delta S ต้องติดลบด้วย ทีนี้ การคำนวณ Delta S เนี่ย มันต้องใช้ตัว เอ่อ พี สอง นะ เดี๋ยว พี สอง อ่ะมันก็จะต้องคำนวณจากสภาวะที่สองก่อน แต่ว่า ตอนคำนวณ พี สอง ต้องอาศัยค่าปริมาตรก็เลยต้องไปหาปริมาตรจากสภาวะที่หนึ่งก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไล่ว่าอ่างั้นเราหา วี หนึ่ง นะ เฮ้ยเราหา V นะจากสภาวะที่หนึ่งนะครับ จากสมการก๊าซอุดมคตินะครับ พี หนึ่ง V เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที หนึ่ง นะครับ ก็แทนค่าเข้าไปครับ โมลเป็นกิโลนะครับ R เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน T ต้องเป็นเคลวินนะครับ แล้วก็ความดันต้องเป็นกิโลปาสคาลนะครับ หน่วยหน่วยปริมาตรมันถึงจะออกมาเป็นปริเอ่อ ออกมาเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ นั้นหน่วยในสมการก๊าซอุดมคติก็ต้องต้องต้องจำได้นะครับ ว่าแต่ละตัวต้องใช้หน่วยอะไรนะครับ พอเราได้ V มาแล้ว เราก็ไป ที่สภาวะที่สองนะครับ เอาสมการก๊าซอุดมคติมาจับมันอีกทีหนึ่งนะครับ หาว่า พี สอง เป็นเท่าไหร่ เอ่อผมกดเครื่องคิดเลขได้แปดเก้าเก้ากว่าๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยปัดเลขกลมๆก็เก้าร้อยเลยนะครับ เสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็มีค่าทั้งหมดที่พร้อมจะใส่ในสมการ Delta S ของก๊าซอุดมคติแล้วนะครับ ซี พี ศูนย์ นะ เราไปเปิดตารางนะครับ ซี พี ศูนย์ของมีเทนนะครับ ก็จะมีค่าเนี่ย สองจุดสองห้าสี่ นะครับ สองจุดสองห้าสี่ อยู่นี่ ที สอง สามร้อย ที หนึ่ง ห้าร้อย แทนค่าเข้าไป R เราเปิดมาแล้วนะครับ พี สอง ต่อ พี หนึ่ง ก็เหมือนเดิมนะครับ เออไม่ใช่ พี สอง เป็น พี สอง นะเพิ่งเปิดมาได้นะครับ จากนั้นผมก็กดเครื่องคิดเลขนะ เทอมแรกผมได้หน่วยได้ค่าลบหนึ่งกว่าๆเทอมสองเราได้ลบ เออเทอมสองเราได้ ลบจุดสองกว่าๆแต่ว่า ลบลบเจอกันเป็นบวกก็เลยตรงนี้กลายเป็นติดบวกแทน งั้นสุทธิแล้วออกมาติดลบก็ถูกต้องนะครับ ตามที่เราคาดเดาเอาไว้นะครับ ตัวนี้สมการนี้มันเป็นค่าจำเพาะนะ หน่วยมันก็เลยออกมาเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องถ้าเราจะทำเป็น delta S ตัวใหญ่นะครับคือเป็น S สองลบ S หนึ่งตัวใหญ่เนี่ยเราก็ต้องเอามวลมาคูณ แต่พอดีข้อนี้มวลเป็นหนึ่งกิโลนะเลขมันก็เลยเป็นเลขเดิมนะครับ อันนี้เสร็จปุ๊บผมก็ตั้งเขียนคำอธิบายให้กับตัวเองโน้ตไว้ข้างล่าง ว่าติดลบถูกแล้วนะครับ เพราะว่า delta S ลดลงจากสาเหตุที่ Q ออกจากระบบนะครับ ตามที่เราไล่เอาไว้นะครับ